ซ่อมวิทยุ รถ Alphard ไฮบริดตัว10นะครับ รหัสวิทยุโตโยต้านะครับ 56064 นะครับ อาการคือมันจอมันด่างครับ เราเปลี่ยนฟิล์ม แผ่นหน้ากับแผ่นหลังของ LCD แล้วครับ บางทีมันยังไม่ชัดครับ มันไม่ชัดอ่ะเพราะว่าในส่วนของไอตัวแผ่นทัชสกรีนก็มีฟิล์มด้วยครับ นี่ครับ อันนี้แผ่น ทัชสกรีน ก็จะมีแผ่นนะครับ แผ่นตัวนี้นะครับ นี่ครับ แผ่นนี้ก็จะมีฟิล์มด้วยครับ แผ่นมีฟิล์มอยู่ด้านหน้าอยู่ ซึ่งไอ้ตัวนี้แหละครับที่จะทำให้ไม่ชัดเห็นไหมครับ มันจะมัวมัวหน่อย คือไอ้สองแผ่นในแผ่นหน้าแผ่นหลังเนี่ยเราเปลี่ยนไปแล้ว แต่ว่าไอ้แผ่นนี้มันยังมีอยู่ครับ เดี๋ยวมันจะลอกให้ดูนะครับเพราะมันมีนี่ครับ นี่ครับ นี่คือแผ่นอีกแผ่นหนึ่งนะครับ เป็นแผ่นฟิล์มนะ ตัวนี้ก็เป็นรอยครับ ลอกได้เลยครับตัวนี้ พอลอกออกแล้วมันจะใสอย่างนี้นะครับ เนี่ย มันจะไม่มัวเนี่ยครับ แผ่นเนี่ย เห็นไหมครับ พวกนี้ไม่ได้ลอกนะครับ มีฟิล์มอยู่ครับ มันจะทึบลงครับ ลอกนะครับ ต้องลอกนะครับ เนี่ยต้องลอกออกครับ ลอกชิ้นนี้ออกครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีสีปกติแล้วครับ ตอนนี้ สีอะไรพวกนี้มันจอปกติแล้ว แต่ที่มันทำให้ไม่ให้ชัดคือตัวนี้ครับ ตัวแผ่นฟิล์มของทัชสกรีนครับ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เวลาซ่อมเราก็จะไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้อยู่แล้ว สรุปแล้วมันมี3แผ่นครับ แผ่นฟิล์ม <laughs> ลูกค้าท่านไหน ไม่ชัดก็ แวะเข้ามาเปลี่ยนได้ครับ เดี๋ยวลอกให้ฟรีครับ ลอกออกได้ครับ พอลอกออกแล้วก็จะนี้ตัวนี้ครับ ไม่ต้อง ถ้าจะกินไม่ต้องมีฟิล์มก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะติดฟิล์มเป็นฟิล์มธรรมดาก็ใส่ได้ ครับ มีเกล็ด ทิปเล็กๆตรงนี้นะครับ ของซ่อมเอาผาดครับ เราดูแลครับ มีอะไรปรึกษาได้เลยครับ ทั้งซ่อมจอ อัปเดต อัปเกรดติดตั้งในส่วนอื่นๆได้หมดครับ อันนี้เพิ่มมือถือขึ้นจอครับ